สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ แนะนำเกี่ยวกับอนุพันธ์ของฟังก์ชันเลขชี้กำลังและฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ซึ่งก็จะมีความรู้พื้นฐานหลาย ๆ อย่างที่ ควรจะไปทบทวนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมีสูตร 4 สูตรตัวนี้มานะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้ว 2 สูตรนี้นะครับ มีที่มาจาก2สูตรก่อนหน้า ได้จากการที่นะครับ log e ตัวนี้เนาะทบทวนว่ามันคือ log e ฐาน e นะครับ เท่ากับ log e ฐาน e และการที่ log นะครับ ตัวข้างใน log เป็นตัวเดียวกับตัวฐานนะครับ ตัวนี้จะเท่ากับ 1 ก็เลยทำให้สูตรที่ 3 และ 4 นะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาที่เรียบง่ายขึ้นนะครับ โอเค เราลองมาดูนะครับ เราลองมาดู โจทย์นะครับทีนี้ผมบอกในครั้ง ที่แล้วว่าบางครั้งเราจะไม่เขียนค่าสมบูรณ์นะครับ ก็ให้คิดว่า u ของเรานะครับใช้กับ กรณีที่เป็นบวก นะครับลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ y จงหา diff ของ 2 ยกกำลัง1บวก x log x นะครับ ซึ่งเราก็ จะใช้สูตรนี้นะครับ a ตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับ ก็เลยจะต้องใช้สูตรนี้ คราวนี้นะครับ เรามองในการใช้กฎลูกโซ่นะครับ เรามองมีโซ่ อะไรบ้าง 2 1บวก x log x นะครับ เรามองตัวนี้เป็น u นะครับ ในโซ่แรก 1บวก x log x นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะไป diff เทียบกับ x ต่อไปได้นะครับ อาจจะใช้สูตรผลคูณนิดหนึ่งนะครับ โอเค ตัวนี้เนาะเรามอง โซ่แรกเนาะเรามี a คือ2นะครับ a คือ 2 u คือ1บวก x log x นะครับ ดังนั้นเราจะได้ a กำลัง u นะครับ ก็คือตัวนี้ log a ก็คือ log 2 ฐาน e แล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วนะครับตัวหน้าเสร็จแล้วไปใช้ โซ่ที่2 2ต่อนะครับ อันนี้ diff เทียบกับ x นะครับ diff 1ได้ออกมาเป็น 0 นะครับ diff เทียบ ก็จะเหลือ diff ตัว ตัวหลังนี้นะครับเทียบกับ x ซึ่งจะใช้สูตรผลคูณนะครับก็จะเป็น หน้าดิฟ หลังนะครับ บวก หลัง ดิฟ หน้า ซึ่ง ดิฟลบ x ฐาน e นะครับก็จะใช้สูตรที่3ตรงนี้นะครับได้ออกมาเป็น1ส่วน x ตัดกันตัวนี้ก็จะออกมาเป็น1นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปเลยเพื่อความกระชับนะครับ ดิฟ x เทียบกับ x ก็ได้ออกมาเป็น1นะครับตัวนี้ก็จะได้ คำตอบคือตัวนี้ นะครับก็ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะใช้กฎลูกโซ่นะครับแล้วก็จะมีสูตรของ สูตร การหาอนุพันธ์ของ เลขชี้กำลังและลอการิทึมระหว่างทางประกอบไปด้วย ถัดไปนะครับดูโจทย์ ถัดไป ขอไปครับถ้าเป็นโจทย์ในลักษณะนี้นะครับทำยังไงนะครับตัวนี้ก็แนะนำว่าเราแยกนะครับจริงๆมันมีวิธีในการทำหลายอย่างนะครับตัวนี้แต่3ตัวนี้ฐานคือ3ตัวนี้ฐานคือ5นะครับมันแยกแยะกันค่อนข้างชัดนะครับเราก็จะใช้สูตรผลคูณนะครับมองตัวนี้เป็น u มองตัวนี้เป็น v นะครับตัวนี้หน้าดิฟหลังนะครับบวกกับหลังดิฟหน้าคราวนี้ก็เหลือแต่การดิฟหลังนะครับเดี๋ยวผมขอเอา สูตร ตัวนี้มานะครับ ตอนนี้เรามาดูตัว ดิฟข้างในนี้ทั้งหลายนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ โซ่ของตัวเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกจะมี3ยกกำลัง 4x นะครับคูณกับดิฟตัวนี้นะครับแล้วก็บรรทัดที่2นะครับก็จะเป็น5ยกกำลัง1ลบ 3x กำลัง2นะครับ ไปเจอกับดิฟตัวนี้นะครับ ดิฟ ตัวนี้นะครับถ้าเราทำเป็น สายลูกโซ่นะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมี 5 ยกกำลัง1ลบ 3x กำลัง2นะครับ อันนี้มองข้างบนเป็น u นะครับ เราออกมาตัวนี้ก็จะดิฟเทียบกับ x ได้นะครับ ดังนั้นดิฟตัวนี้นะครับดิฟ5ยกกำลัง1ลบ 3x กำลัง2มอง5เป็น a นะครับเราก็จะได้5ยกกำลัง1 5ยกกำลัง1ลบ 3x กำลัง2นะครับ ลบ5ฐาน e นะครับ แล้วก็ดิฟ u ต่อนะครับดิฟตัวนี้ต่อเทียบกับ ตัวถัดไปก็คือเทียบกับ x ดิฟ1ลบ 3x กำลัง2เทียบกับ x ก็จะได้ออกมาเป็นลบ 6x นะครับได้ลบ 6x คราวนี้ตัวถัดไป นะครับตัวถัดไปตอนนี้มี5ยกกำลัง1ลบ 3x กำลัง2แล้วนะครับคราวนี้ดิฟตัวนี้นะครับมองเป็นสายโซ่นะครับก็จะมี3ยกกำลัง 4x ตัวข้างบนเป็น u นะครับแล้วก็ดิฟเทียบกับ x นะครับ ตัวนี้3กำลัง u นะครับใช้สูตรนี้นะครับได้เอามาเป็น3กำลัง u ก็คือ 4x ลบ3ฐาน e นะครับแล้วก็ดิฟถัดไปดิฟ 4x เทียบกับ x ได้ออกมาเป็น4นะครับตัวนี้ ก็จะเป็น คำตอบนะครับเอา ตัวนี้บวกกันได้ออกมาเป็นคำตอบ คราวนี้ดูตัวนี้บ้างนะครับดูตัวนี้บ้างโอเคใช้สูตรตัวนี้นะครับแต่ว่า log e นะครับ ตัวนี้ถ้า ให้ตรงกว่านะครับ ก็จะต้องเป็น คือเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะตรงกว่า คือไม่ต้องมี ถ้าเขียนเมื่อกี้มันจะมี log e ฐาน e ซึ่งมันได้1ด้วยนะครับเราก็จะใช้สูตรตัวนี้ นะครับ โอเคคราวนี้สายโซ่ของเรามีอะไรบ้างนะครับเราก็จะมี ตัวแรกจากนี้นะครับ 5x เราจะถอดตัวนี้มองเป็น u นะครับ 3x ลบ e กำลัง 5x นะครับ เสร็จแล้วก็ เนาะ ตัวนี้ปรากฏว่ามันแบ่งออกตัวนี้ดิฟเทียบกับ x ไปนะครับ ตัวนี้ดิฟเทียบกับ 5x ก่อนแล้วก็ดิฟเทียบกับ x เนาะตัวนี้นะครับ โอเคดิฟ e กำลัง u นะครับเท่ากับ e กำลัง u ก็คือเท่ากับ e ยกกำลัง 3x ลบ e กำลัง 5x นะครับถัดไปดิฟ u ตัวนี้ต่อนะครับ ดิฟ 3x ลบ e กำลัง 5x นะครับตัวแรกดิฟ 3x ตัวนี้เทียบกับ x ได้เอามาเป็น 3 นะครับ ดิฟถัดไป ดิฟ ตัวนี้ข้างในนะครับดิฟ e กำลัง 5x นะครับมอง 5x เป็น u ก็จะได้ e กำลัง 5x นะครับเสร็จแล้วดิฟ 5x เทียบกับ x ก็ได้ออกมาเป็น 5ถัดไปนะครับถัดไปเพื่อไม่ให้คลิปนี้นะครับมันยาวเกินไป จะให้ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้นะครับสำหรับตัวอย่างที่เหลือเดี๋ยวจะไปต่อคลิปหน้า นะครับตัวนี้เรามี log x กำลัง3นะครับ ฐาน10แล้วก็ใส่รูทรากที่5นะครับตัวนี้ก็ มองออกมานะครับเราก็จะใช้สูตรเหล่านี้ช่วยนะครับ โอเคคราวนี้นะครับเรามีอะไรบ้างเราก็จะต้องมอง ตัวนี้ log 10 ตัวนี้นะครับ log x กำลัง3ฐาน10รากที่5เขียนใหม่นะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้เราต้องการดิฟตัวนี้ ยกกำลัง1ส่วน5สายโซ่แรกนะครับสายโซ่แรกก็จะต้องมองตัวนี้นะครับมองตัวนี้เป็น u นะครับ u ยกกำลัง1ส่วน5 ถัดไปนะครับถัดไป มองตัวนี้นะครับมองตัวนี้เป็น u นะครับ x กำลัง3แล้วก็ดิฟเทียบกับ x โอเคดังนั้นนะครับในรอบแรกนะครับในรอบแรกในโซ่แรกนะครับตัวนี้ u ยกกำลัง1ส่วน5ได้ออกมาเป็น1ส่วน5 u นะครับก็คือ log x กำลัง3ฐาน10นะครับ1ส่วน5ลบ1ได้ลบ4ส่วน5ทีนี้ผมจะขอติดไว้แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้ว ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะไป ดิฟสายที่2นะครับดิฟตัวนี้เทียบกับตัวนี้มองเป็น log u ฐาน10เทียบกับ u นะครับเราก็จะใช้สูตรตัวนี้นะครับก็จะเป็น1ส่วน1ส่วน u ก็คือ1ส่วน x กำลัง3ส่วนด้วย log 10นะครับ โอเคตัวนี้คือ โซ่ ตรงนี้นะครับใช้สูตร ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็ ข้างในนะครับข้างในตัวนี้เป็น u ตัวนี้นะครับ x กำลัง3ดิฟเทียบกับ x ได้ออกมาเป็น 3x กำลัง2ครับก็ เดี๋ยวเราจะได้เจอนะครับเดี๋ยวเราจะได้ เจอตัวอย่างต่อๆไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ